ก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอตัดเล็บขบกันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้ในการตัดและงัดกันนะคะ นี่ค่ะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ตัดงัดเล็บขบเลยนะคะ ใครสนใจแอดไลน์มาสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะชุดนี้เลยค่ะ
กลัวนะ
เออมันกลัวมันไม่ค่อยได้เจอคน
ป้าดูป้าสิ
กลัวนะ
โค้งหน้าโค้งตาใช่หมดกัน
มัน
เอาข้างนี้ก่อนนะ
ลืมมอง
อืม
เนี่ยชอบลูกหนู
ผิวสวยนะเนี่ย ห่างทอดเลย
ทาซิต้าไว้ทุกวันนะแมวอ่ะ
บำรุงผิวทุกวัน สีสวย
โอ้ที่จริงอันนี้หนูตัดเองได้เลยนะไม่ต้องถึงมือลงเนี่ย ให้แฟนตัดเองได้อันเนี้ยเพราะมันไม่ได้เป็นตรงกกมันเป็นแค่ริมริม ที่อักเสบเพราะว่าเรา อาจจะโดนน้ำแล้วน้ำมันขังมันเลยอักเสบเนาะ เอาไปแล้วถามแค่เนี้ย
จะปรึกษา
มีเรื่องจะปรึกษาป่ะ
วันนั้นสักตาตาบน
<laughs> ทำไมซักตาบน
เขาปะ สวยจะไม่มี
อ่ะอีกข้างหนึ่ง
แม่ไม่ลืม ตัดให้เดี๋ยวตัด
เจ็บมากป่ะ เจ็บอยู่เมื่อกี้เนี้ย
อ๋อไม่เจ็บ
แต่อันเนี้ยคือมันเจ็บเพราะเราเป็นหนองเนาะ
ไปเอาไม้กวาดให้อา เนาะ เอาไม้กวาดให้อา ไปกวาดข้างนอกไปเอาให้อาไป อันนี้วางไว้ก่อน อาถูกไหมมาเอาไม้กวาดให้อาได้เลย อ๋อครับนิ้วเอง สวยใช่ไหม มันออกแล้ว เหมือนใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สบายดีเกษียณมา
ไส้กรอกเลือดประเทศเกาหลี อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะล้างให้โอเคอ่ะพอ